สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2568 ในช่วงบ่ายครับ การพยากรณ์อากาศประจำวันมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 14-16 องศาเซลเซียส การพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ 19 ถึง 20 มกราคม จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ 28-31 องศาเซลเซียส ช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 21 ถึง 25 มกราคม จะมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยลมเป็นลมกับทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-20 องศาเซลเซียส สำหรับช่วงนี้ก็ยังคงมีอากาศหนาว ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี และติดตามการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอยู่ตลอด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน